สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับเนาะ วันนี้นายก้อจะพามาตำบักหุ่งครับ แล้วก็เฮ็ดหมูมะแขว่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบครับว่ามีหยังแหน่ครับผม มีบักหุ่งครับหน่วยใหญ่ครับผมของฝากจากบ้านครับ แล้วก็มี กระเทียมครับผมพริกแห้งพริกสดบักนาว มะเขือเทศมะเขือแล้วก็ ใบหอมเปรย์ครับ เครื่องที่เราสิใส่หมูทอดครับ ก็จะมี หมกแคนครับหมกแคนนี่เป็น เครื่องเทศของทางเหนือเด้อครับเด้อแล้วก็มีกระเทียมครับเดี๋ยวเราสิตำใส่แล้วก็หมู ครับผมเดี๋ยวเราสิหั่น มากินกับต้มหน่อไม้แซ่บๆครับมื้อนี้ ครับผมเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ ครับผมแล้วก็วิธีการหมักหมูครับ หั่นหมูเป็นตอนแล้วอ่า มาใส่ ผงปรุงรสไปครับ เกลือจักหน่อยครับผม ซอสหอยครับ อ้าว แล้วก็ หมกแคนที่เราตำมาเห็นมาหั่นครับผม ก็คลุกครับไว้ ขออย่าใส่มือเลยครับเพื่อ คั่นเลยครับผม หมักไว้สักประมาณสิบห้านาทีครับ เราจะเอาไปทอดครับผมใส่ไฟอ่อนๆครับ ครับผมหลังจากที่เราทอดหมูเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาตำบักหุ่งครับผม ใส่พริกแห้งไปก่อนครับ ตำพริกแห้งกันเนาะให้มัน พอละเอียดก่อนครับผม ครับผมตอนนี้พริกแห้งก็พอหยาบๆครับ ใส่กระเทียมครับผม พริกสดครับ ตำครับบัดนี้ ครับผมตอนนี้เราก็ได้พริกกระเทียมละเอียดแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนเลยครับ น้ำมะขามเปียกครับผม ปลาร้าครับ น้ำปลาครับผม ผงนัวครับใส่หลายแสบหลาย แล้วก็ประมาณนี้แหละ บักนาวครับผม เดี๋ยวเราต้องเพิ่มเนาะ ใส่มะเขือเทศครับ บักเขือครับ สั่วกันครับพี่น้อง ชิมรสครับผม โอเคครับได้รสที่ต้องการแล้ว ใส่ผงลงไปครับ สั่วครับ ซิมอีกรอบด้วยครับพี่น้องขออย่าใส่มือนะครับ โอเคครับจับแล้ว ผักหอมเปรย์ครับผม สวยอีกรอบนะครับ เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับผมผมแล้วก็สำหรับเมนูตำบักหุ่งทอดหมู มะแขว่นเนาะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนายก้อนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นายก้อนำนะครับ คลิปนี้นายก้อต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ